สวัสดีครับ วันนี้เจ้าเจ้า Channel นะครับ เราจะมา unbox และรีวิวสินค้ากันนะครับ โดยสินค้าอันแรกที่เราจะมารีวิวกันวันนี้ก็คือเป็นล้อออกกำลังกาย หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นล้อลูกกลิ้งสำหรับออกกำลังกายหน้าท้องนะครับ ล้อออกกำลังกายที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เราสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ ซึ่งราคาจะอยู่ที่ ห้าสิบหก บาทนะครับ รวมค่าขนส่งอีก ยี่สิบสาม บาท เป็นราคาทั้งหมดก็คือ เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าล้อออกกำลังกาย หรือเรียกว่าล้อลูกกลิ้งเนี่ยในราคาที่ เจ็ดสิบเก้า บาทเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ มาดูกล่องภายนอกก่อนนะครับ กล่องภายนอกของตัวสินค้าตัวนี้นะครับที่ส่งมาก็คือมันบอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสินค้ามาจากไหน เพราะว่ามีภาษาจีนนะครับ ภาษาจีนระบุเลยนะครับ อันนี้คือเป็นสินค้าที่ผลิตมาจากจีนแน่ๆนะครับผม แล้วก็ด้านข้างก็จะมีรูปบอกนะครับว่าล้อเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นลักษณะยังไง การออกท่าออกเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็จะมาเปิดตัวกล่องกันนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องนี้นะครับ ที่เขาให้มาก็จะมีจะมีตัวท่อครับ ตัวล้อจำนวนสองอันนะครับ ล้อจำนวนสองล้อครับ แล้วก็จะมีตัวด้ามจับครับ ด้ามจับสองอันแล้วก็จะมีเสื่ออันเล็กๆมาให้หนึ่งอันครับ เป็นเหมือนแมทสำหรับออกกำลังกายนะครับ แล้วก็จะมีตัวพลาสติกท่อกลมๆหนึ่งอันครับผม เรามาดูการวิธีการประกอบกันนะครับ ในกล่องจะไม่มีบอกวิธีการประกอบอะไรเลยนะครับ ไม่มีคู่มือมาให้นะครับ เราต้องใช้ความสามารถของเราเองในการประกอบนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราต้องใส่ล้อครับ แล้วก็ใส่ตัวที่เป็นตัวท่อนี้ครับ ใส่เข้าไป เพื่อกั้นระหว่างล้อนะครับ แล้วก็ใส่ล้ออีกอันหนึ่งครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ใส่ตัวที่ด้ามจับครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ใส่ด้ามจับอีกข้างนึงครับ ใส่เข้าไปโอเค แล้วก็เอาให้มันแน่นครับ โอเค โอเคครับ เราก็จะแน่นแล้วนะครับ เราจะไปดู การใช้งานกันครับ ว่าใช้งานกันยังไงนะครับผม ครับ เราก็จะมาดูวิธีการใช้งานของตัวลูกกลิ้งอันนี้นะครับ การใช้งานของเขาก็คือมันจะมีแมทที่ให้มานะครับ เราก็เอาแมทรองเข่า ของเรานะครับ นั่งคุกเข่าเอาเข่า วางไว้บนแมทนะครับ เอาขา เท้าตั้งกับพื้น แล้วก็จับตัวลูกกลิ้งวางไว้ด้านหน้านะครับผม การ การออกกำลังกายก็คือเรา ทำให้หลังตรงนะครับ แล้วก็ เป็นการดันสะโพกนะครับ ไปข้างหน้านะครับ การดันสะโพกไปข้างหน้ายกตัวอย่างนะครับ ดันสะโพกไปข้างหน้า แล้วก็ดึงกลับมานะครับ หนึ่ง ดันออกไปก็คือเรา หายใจออกนะครับ แล้วก็ตอนดึงกลับหายใจเข้านะครับ ดูอีกรอบนะครับ นะครับ ตอนที่เราดึงกลับเนี่ยให้เกร็งท้องเอาไว้นะครับ เราจะรู้สึกถึง หน้าท้องที่เกร็งอยู่ตลอดเวลานะครับ เราก็จะได้ท้องเต็มๆนะครับ ในการออกกำลังกายนี้นะครับ ดังนั้นขอสรุปนะครับว่าตัวลูกกลิ้งที่ซื้อจาก Shopee ราคารวมค่าส่งแล้ว เจ็ดสิบเก้า บาทเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้จริง สามารถเราที่จะสามารถออกกำลังกาย แล้วก็ เสริมสร้างกล้ามท้องของเราได้จริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ อยากจะสั่งหรือว่าอยากจะซื้อมาลองเล่นที่บ้านบ้างนะครับ ก็สามารถเข้าไป search ใน Shopee ได้เลยนะครับ เพราะมีหลายร้านมากนะครับที่ขายตัวนี้นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ สำหรับตัวลูกกลิ้งเนี่ยครับ ก็จะทำคลิป อีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นการทดลองออกกำลังกายด้วยลูกกลิ้ง สามสิบ วันนะครับ จะมาดูกันหลังจากที่เราใช้ตัวนี้ออกกำลังกาย สามสิบ วันแล้วเนี่ย จะมี การเปลี่ยนแปลงก็คือ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเนี่ย เราจะได้อะไรบ้าง มีเห็นการเปลี่ยนแปลงไหม แล้วก็ พุงจะยุบลงหรือเปล่า จะมีซิกแพคขึ้นไหมนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจก็คือติดตามกันในของคลิปถัดไปนะครับ ที่เราจะอัพลงนะครับ หลังจากนี้ สามสิบ วันนะครับ เราจะมีคลิป ในเรื่องของการใช้ตัวลูกกลิ้งนี้นะครับ สามสิบ วันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาก ถ้าเพื่อนๆ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เห็นว่าคลิปนี้น่าสนใจนะครับ สนับสนุนทางช่องของเราโดยการกด subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับ เราจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปในอนาคตเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ